ถึงสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งมี รัฐบาลของ ท่านอภิสิทธิ์หรือรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ร่วมกับพรรคร่วม มาตั้งเป็นรัฐบาล นะถ้าเรามาวิเคราะห์มาแยกแยะมาวิเคราะห์ก็ในการนี้มีองค์กรสำคัญอยู่เพียงสามองค์กรที่ทำให้เกิด ชาติวิกฤตอยู่มีคือหนึ่งรัฐบาล ใช่ไหมสองประชาชน ใช่ไหมประชาชนก็แบ่งเป็นประชาชน เพื่อประชาธิปไตย และขบวนการเสื้อแดง ขบวนการประชาธิปไตยของ พันธมิตรประชาธิปไตยก็ สนับสนุน คืออยู่อีกฝั่งหนึ่งคือ อยู่กับรัฐบาล นี้เมื่อก่อนขบวนการ ประชาธิปไตยนี้ก็ต่อสู้กับรัฐบาลใช่ไหม
ครับ
รัฐบาลเรียกว่ารัฐบาลนอมินี
ครับ
คือรัฐบาลท่านสมัครกับรัฐบาลสมชาย
ครับ
จนเมื่อ มาเป็น รัฐบาลนายกอภิสิทธิ์พวกนี้ก็โอเควางเฉยและตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาต่อสู้ทางการเมืองใช่ไหม ทีนี้เมื่อตั้งรัฐบาลอภิสิทธิ์ขึ้นก็มีกระบวนการเสื้อแดงซึ่งสนับสนุน อดีตนายกรัฐมนตรี พันตำรวจโททักษิณขึ้นซึ่งกำลังต่อสู้กันอยู่นี้แล้วก็ผู้ที่ เป็นผู้ชี้ขาดก็คือกองทัพ
ครับ
ในขณะนี้กองทัพมาพูดว่า กองทัพเป็นกลางซึ่งมันไม่ได้มันไม่มีการเป็นกลางเป็นการต่อสู้ อย่างเข้มข้นจะต้องมีผู้แพ้และชนะเพราะนั้นท่านต้องพิจารณาเลยว่า ในอนาคตของประเทศไทยนี้ ใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะถ้าเราแพ้ รัฐบาลแพ้ในขณะนี้หมายความว่า
องค์กร
สถาบัน องค์ชาติเนี่ย มันจะหายเสาหลักจะหายไปคือ
ชาตินี้มีพระมหากษัตริย์ มีศาสนาก็ยังอยู่
ศาสนายังอยู่
มีประชาชน
ประชาชนบางส่วนทหาร
ทหาร แต่ถ้าหากว่าทหารของพระราชาแพ้
ใช่
ก็แสดงว่าสถาบันอันสำคัญที่มีมายาวนานก็ไม่มี
ต้อง ต้องไม่มี
เพราะว่าจะมีระบอบประธานาธิบดี เพราะประธานาธิบดีก็จะไม่มีสถาบันพระราชาอีกต่อไป
นั่นแหละคือข้อสรุป
นี่คือความชัดเจน
ใช่
และนี่ก็คือข้อสรุป
ครับคุณดอน
แล้วไม่ใช่เป็นเรื่องที่เรานำมาพูดพล่อยๆนำมาพูดเล่นๆนี่แหละครับท่านผู้ชมที่เขาเรียกว่าขบวนการล้มปืน ขบวนการ ล้มเจ้า
ล้มทุน
แล้วก็ขบวนการล้มทุน ตอนนี้ ปืนยังไม่ทันล้ม แต่รู้สึกว่าจะยิงไม่ค่อยออก แล้วดูเหมือนกับแท่นปืนก็จะเซ ทุน ก็ยังคงหนาแน่น ล้มเจ้า ก็ไต่เต้าไปจากล้มตั้งแต่สถาบันอันสำคัญที่เจ้าไว้วางใจก็คือสี่เสา เทเวศ แล้วก็ แม่ทัพ ขุนพลใหม่ พูดให้มันสะใจว่าบกเรืออากาศ ที่จะคุมต่อไป ถ้าพูดถึงการแสดงความกล้าห้าวหาญ สามขุนพลของประธานาธิบดี บกเรืออากาศ ก็คือสามเกลอนี่เอง จริงหรือไม่จริง ทุกอย่างก็เป็นไปได้สิ่งที่เราคิดไม่ถึง มันก็เป็นไปแล้ว แต่ถ้าหากว่าขืนปล่อยให้เป็นแบบนี้ บางทีท่านว่าที่ประธานาธิบดีอาจจะทำอะไรให้สะใจก็ได้ สามเกลออาจจะกลายเป็น ผู้นำของสามขุนพลในเหล่าทัพก็ได้ใครจะไปรู้ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับหดหูใจ หรือว่าน่าตื่นเต้นกับขุนพลใหม่ของว่าที่ประธานาธิบดีครับท่านผู้ชมครับทหารของแผ่นดิน บางทีเราพูดอะไรไป ท่านก็ย่อมจะใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองได้ ถึงแม้ว่า บางอย่างที่เราเปรียบเทียบ อาจจะเกินความจริงหรือจะเวอร์ไป แต่ถ้าดูพฤติกรรม ในการกล้าหาญห้าวหาญนัก ของการนำมวลชน แล้วกล้าประกาศมาต่อกร แล้วก็เยาะเย้ยถางถังกองทัพได้ ก็ต้องชื่นชมสามเกลอจริงๆเลย นะครับช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงที่สองครับ
ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่
เรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยพลังงานคือพลังชีวิตหากมีพลังงานสมบูรณ์ร่างกายจะมีประสิทธิภาพสูงสุดและร่างกายจะเจริญเติบโตได้ตลอดชีวิต ในร่างกายเรามี เจ็ดสิบห้า ล้านล้านเซลล์ทุกเซลล์เป็นแบตเตอรี่น้ำขนาดจิ๋วและแต่ละเซลล์ก็ส่งพลังงานขนาด เจ็ดสิบถึงแปดสิบ มิลลิโวลต์ออกมาถ้าสุขภาพของเราดีทำให้รอบกายเรามีพลังงานห่อหุ้มที่เรียกว่า Bioenergy หรือออร่า แบตเตอรี่จะมีไฟเต็มต้องมีน้ำเต็มเซลล์และเป็นน้ำที่มีคุณภาพสูงที่เราเรียกว่า Vitalized Water น้ำมีความสำคัญต่อสุขภาพของมนุษย์ยิ่งกว่าสารอาหารทุกชนิดในโลกความเสื่อมของร่างกายและความชราภาพนั้นเชื่อว่าเกิดจากการที่เซลล์ของร่างกายขาดน้ำเรื้อรังร่วมกับมีอนุมูลอิสระมาทำลายเซลล์ภายในร่างกายนั่นเองน้ำเป็นทั้งเครื่องบันทึกเสียงและบันทึกความคิดเป็นทั้งคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพในการเป็นสื่อข้อมูลและเก็บข้อมูลที่ดีที่สุดในโลกโดยน้ำหนึ่งซีซีสามารถเก็บข้อมูลได้มากถึง หนึ่งพัน จิกะไบต์สมองมีน้ำมากกว่า หนึ่งพัน ซีซีจึงเก็บข้อมูลได้มากกว่า หนึ่งล้านจิกะไบต์เมื่อน้ำผ่านสนามแม่เหล็กคลื่นเสียงประจุไฟฟ้าพลังงานสกาล่าหรือแสงฟาอินฟราเรดจะแตกตัวเป็นกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็กลงและแตกตัวเป็นไอออนมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือที่เราเรียกว่า antioxidant ดรมาซารุอิโมโตะนักวิจัยเรื่องน้ำชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงก้องโลกได้ทดลองนำขวดน้ำดื่มวางทับเหรียญควอนตัมที่เราเรียกว่าพลังสุภมงคลหรือ Fusion Excel Quantum Pendant ซึ่งมีพลังจากธรรมชาติวางไว้นานหนึ่งชั่วโมงพบว่าน้ำในขวดเกิดเป็นผลึกหกเหลี่ยมสวยงาม ศาสตราจารย์นายแพทย์วิจิตรบุญญโหตระและคณะได้ทำการวิจัยต่อยอดจากงานวิจัยของดรมาซารุอิโมโตะโดยใช้ขวดน้ำดื่มขนาด ห้าร้อยถึงห้าพัน มิลลิลิตร วางทับเหรียญพลังสุภมงคล Fusion Excel Quantum Pendant นาน หนึ่งถึงสิบห้า ชั่วโมง ผลคือได้น้ำดื่มที่มีคุณสมบัติส่งเสริมสุขภาพที่เราเรียกว่า Vitalize Water มีคุณสมบัติพิเศษดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีฤทธิ์เป็นด่าง พี เอช เจ็ดจุดหก ถึง แปดจุดห้า น้ำที่มีฤทธิ์เป็นด่างจะช่วยล้างพิษของความเป็นกรดในร่างกายสร้างสภาวะสมดุลในร่างกายซึ่งมี พี เอช เจ็ดจุดสี่ ทำให้ปฏิกิริยาชีวเคมีที่สำคัญสำคัญภายในเซลล์รวมทั้งการสร้างเอนไซม์ฮอร์โมนสื่อประสาทมีประสิทธิภาพน้ำเป็นด่างเป็นสารละลายที่ดีมีแรงตึงผิวต่ำสามารถละลายสารอาหารได้ครบถ้วนสมบูรณ์อีกทั้งน้ำเป็นด่างสามารถดูดขับออกซิเจนเข้ามาเก็บไว้ได้มากกว่าน้ำถึงหนึ่งร้อยเท่ามีโมเลกุลขนาดเล็กรูปหกเหลี่ยมสามารถซึมผ่านเข้าออกเซลล์ได้สะดวกนำสารอาหารเข้าสู่เซลล์ได้มากและนำของเสียออกจากเซลล์ได้เร็วขับพิษได้ดีทำให้เลือดไม่ข้นและสะอาดสมดุลและเม็ดเลือดกระจายไม่จับกลุ่มเลือดไหลเวียนสะดวกมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระทำให้ป้องกันโรคเสื่อมได้และเพิ่มภูมิต้านทานโรคอื่นๆได้ดี เหรียญพลังสุภมงคลคือพลังธรรมชาติ Fusion Excel Quantum Pendant สร้างความมหัศจรรย์ของน้ำทำให้น้ำกลายเป็นน้ำที่มีพลังชีวิตเหรียญพลังสุภมงคล Fusion Excel Quantum Pendant ของแท้ต้องมี e-Business Package สามารถติดต่อสอบถามได้จากนักธุรกิจเพื่อสังคมโดย Fusion Excel เท่านั้นหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์กลาง ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หรือหมายเลขติดต่อนักธุรกิจเพื่อสังคม
มันทำให้เลือดคล้ายๆว่าเลือดเนี่ยมันหมุนเวียนมันกระตุ้น
มันเป็นพลังอะไรอย่างหนึ่งที่มาจากภูเขาไฟ
มันมันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆพิสูจน์กันมาแล้ว
หลายหลายสิบประเทศ
เมื่อนำมาห้อยมันก็เข้าไปปรับน้ำในร่างกายปรับเลือดอะไรต่ออะไร
สากลเรียกว่า Fusion Excel Quantum Pendant
ครับ
น่าจะไม่เก
ให้ทั้ง กำลังใจ แล้วก็ให้พลังงานกับตัวเรา
ก็แข็งแรงขึ้นเช้าไม่มีใจสั่นไม่มีอะไรกระโดดปุ๊บเรียบร้อย
ช้ำหมดเลยในตัวผมจะช้ำหมดตัว พอบอกห้อยเคยก็
ดีขึ้น
ไม่มีเลย
คือถ้าได้แขวนเนี่ยผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มช่วยเพิ่มพลังให้เรา
ผมก็เอา เหรียญเนี่ยให้แม่แล้วเดี๋ยวนี้เดินรอบบ้านอยู่เนี่ย
เหมือนผมไม่ป่วยเลย
ใครมาเยี่ยมบอกว่า นี่เหรอคนป่วย
ก็เอาเหรียญเนี่ยมาห้อยคอพี่ครึ่งชั่วโมง พี่ลุกขึ้นได้
อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู พี่พี่เขา ขยับตัวได้แล้วนะแล้วก็ลืมตา
กล้าคุย
ว่า
เพราะว่า เห็นกับตาไง
เห็นกับตา
หลานเราเองไง
ครับ
พอใส่เหรียญนี้ก็จะมีพลังที่จะต้านแล้วก็มีพลังยืดหยุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้
มันมันช่วยพี่ได้เยอะมันไม่ปวดอ่ะ
ตอนนี้ร้องไปเพลงสองเพลงแล้วเสียงจะหาย
ครับ
ไม่มีพลังแต่ว่าตอนนี้มีพลัง
เหรียญพลังสุภมงคลค่ะหรือว่า Fusion Excel Quantum
และสิ่งอันนี้เนี่ยเราได้มาจากแผ่นดิน ของดีๆแผ่นดินในโลกนี้มีครับ ที่จะช่วยสร้างพลังให้กับเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือประชาชนคนจนในประเทศของเราได้
ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ใน
ครับท่านผู้ชมครับก็เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการทหารของแผ่นดิน ที่พูดเมื่อในช่วง ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นั้นที่เปรียบเทียบให้ท่านฟังว่า คุณสามเกลอเป็นคนที่กล้าหาญห้าวหาญกล้าเยาะเย้ยถากถาง แม้กระทั่งกองทัพที่ไกลๆก็เกรงขาม ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วแม้กระทั่งนายพลของกองทัพไทยส่วนหนึ่ง ก็ เรียกว่าท่าน แล้วก็บังอาจหาญกล้าเรียกทหารซึ่งเป็นผู้นำกองทัพจริงๆว่ามันหรือว่ามึงเนี่ย ก็นับว่าเยี่ยมจริงๆเลย แต่ว่า จะเป็นจริงมากน้อยเพียงใด ใครจะกล้าลอง ถ้าลอง ก็หมายความว่าทหารพระราชาพ่ายแพ้ สิ่งที่ผมกล่าวก็อาจจะเป็นจริงคำว่าอาจจะก็ไม่จริงก็ได้ แต่ถ้าทหารของพระราชาชนะ บ้านเมืองก็คงจะสงบสุขเสียที เด็ดคราวนี้ก็ต้องเด็ดให้ขาดอย่าเด็ดแบบพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเด็ดไม่ขาดและผลสุดท้ายก็มานั่งร่วมถาดกับคนที่ตัวเองเด็ดไปอย่างนี้เรียกว่าไม่สง่างามนะครับท่านพลเอกกิติครับ
ครับ ก็คุณดอนก็ชี้เห็น ในเรื่องที่ สะกิดนะสะกิดความรู้สึก คืออย่างน้อยเราประชาชน คนธรรมดาประชาชนสามัญต้องมีความสำนึกในบางครั้งเราไม่มีโอกาสที่จะมาศึกษา ที่จะมามีความรู้ หรือมีความลึกซึ้งแต่ละเรื่อง รายการนี้เราก็มาเอามาชี้ว่าในขณะนี้ บ้านเมืองวิกฤตมันวิกฤตอย่างไร มันเป็นการต่อสู้ระหว่างใครกับใครเพื่อใคร ให้มันมีความชัดเจนขึ้นไม่ฉะนั้นแล้วมันก็อ้างประชาธิปไตยอ้างว่าในขณะนี้ต่อสู้กับเผด็จการ ซึ่งความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมต่อสู้กับเผด็จการทหารไม่ใช่ ไม่ใช่เผด็จการแต่ มันเกิดวิกฤต เป็นไปตามขั้นตอนที่ผมได้เรียนให้ให้ทราบแล้ว ได้คุยกับคุณดอนก็ดอนมาแล้วนะใช่ไหมผมอยากจะย้ำว่าในครั้งนี้มันมีอยู่สามส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือรัฐบาลแน่นอนเป็นผู้ถืออำนาจรัฐ เมื่อก่อนก็ เป็นรัฐบาลของอดีตนายกทักษิณเมื่อนายกทักษิณโดนยึดอำนาจรัฐ แล้วก็มีรัฐบาลทหารมาคั่นนะของรัฐบาลท่านสุรยุทธ์ พอหลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้งก็มีรัฐบาลนอมินีที่เขาเรียกใช่ไหม ท่านอาจจะงงอีกว่านอมินีคืออะไรนอมินีคือ ตัวแทนรัฐบาลตัวแทนของ ระบบทักษิณที่เขาเรียกกันนักวิชาการเรียกกัน คนทั่วไปเรียกกันใช่ไหมแล้วต่อมาเป็นรัฐบาลนายกสมชาย แล้วต่อไปเป็น รัฐบาลนายกพิสิทธิ์วิอภิสิทธิ์ซึ่ง เป็นการเปลี่ยนขั้ว แต่ผู้ที่อยู่ในสภาหรือสสซึ่งรับการเลือกตั้ง ครั้งหลังสุดมา ก็ยัง มีอำนาจอยู่ในสภา อย่างครบถ้วนคือหมายความว่า ในการเลือกตั้งเดิมนะเพราะนั้นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือประชาชนซึ่งแบ่งเป็น ประชาชนซึ่งต่อสู้เพื่อ ราชบัลลังก์หรือต่อสู้เพื่อ พระมหากษัตริย์เรื่องชาติศาสตร์กษัตริย์ อีกกลุ่มหนึ่งคือขบวนเสื้อแดงซึ่งต่อสู้เพื่อ เพื่อพันตำรวจโททักษิณซึ่งคุณนอนเรียกว่าจะนำไปสู่การ ปฏิวัติเป็นสาธารณรัฐหรืออะไรเนี่ยซึ่งอันนี้เราเราก็ต้องฟังไว้นะ หลักส่วนใหญ่ซึ่งเป็นหลักใหญ่หรืออ องค์กรใหญ่ที่ที่เป็นองค์กรที่ขาดก็คือกองทัพในการนี้ เพราะนั้น กองทัพก็ต้องคิดแล้วว่าท่านต้องวางแผนแล้วว่า ท่านจะต้องทำอะไร ถ้ารัฐบาลเพิกเฉยท่านต้องทำอะไร ถ้าเกิดวิกฤตถึงกับ กับเกิดวุ่นวายในกรุงเทพมี ขบวนการเสื้อแดง นำ อาวุธซึ่งเป็นขวดกับน้ำมันมาขว้างปาในกรุงเทพเกิดการวิกฤตขึ้นเหมือนกับ เดือนเมษาที่แล้วจะอะไรจะเกิดขึ้นอะไรท่านต้องวางแผน เพราะทุกคนฝาก ชีวิตฝากความสงบสุขในบ้านเมืองไว้กับท่านซึ่งเป็นกองทัพ อันนี้เป็นเรื่องที่ที่เราต้องมาพูดย้ำย้ำนะ ย้ำแม้แต่พระมหากษัตริย์ รัชกาลที่ห้าท่านก็ยังมองเห็นว่า บุตรของพระองค์ท่านทุกคน ต้องไปเรียนทหาร เพราะท่านเห็นความสำคัญของกองทัพว่าจะกองทัพเท่านั้นที่จะดูแลบ้านเมืองได้ที่จะปกป้องบ้านเมืองที่จะปกป้องเอกราชหรือ ปกป้องแผ่นดินเกิดได้เพราะนั้นกองทัพต้องสำนึกในเรื่องนี้ซึ่งต้องสะท้อนไป